สวัสดีค่ะ ปิ๊ปุ้ยเองค่ะปิ๊ปุ้ย The Exclusive Motors นะคะ เพื่อนๆคะวันนี้นะ ปุ้ยจะมารีวิวรถที่แบบว่าขออยู่ในคอนเซปต์รักโลก มันรักโลกยังไง แล้วคันนี้นะคะ ใช้วัสดุที่แบบว่าย่อยสลายได้ไร้มลพิษ เพราะว่ามันเป็นตัว Hybrid นั่นเองอ่าแล้วคันนี้นะ ประหยัดน้ำมันที่แบบว่า อืถึง ยี่สิบสอง กิโลลิตรค่ะเพื่อนๆ จะเป็นอะไรไปไม่ได้แล้วนะคะ นอกจากเจ้ารถด้านหลังไปเลยก็คือเจ้า Toyota PRIUS คันนี้นี่เองค่ะ คันนี้นะคะ เขาบอกเลยออกห้างหลักล้านนะคะเพื่อนๆ แต่ปุ้ยนะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะ ปุ้ยขายแบบเปิดราคาก่อนเลยดีกว่า ราคาที่แบบจับต้องได้สบายๆเลยแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เพื่อนๆคะราคานี้นะออกห้างหลักล้านนะคะเพื่อนๆแต่ปุ้ยขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาไล่รีวิวกันเลยดีกว่าว่ารถคันนี้มันเจ๋งตรงไหนมา ตามมาดูกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะพี่อุ้มกับปุ้ยคันนี้นะปี สองพันสิบเอ็ด นะคะเพื่อนๆ สีขาวค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลย บอกก่อนนะคันนี้นะเจ้าของนะมือเดียวออกห้างป้ายแดง คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะ เป็นอาจารย์ค่ะ จากจุฬารถบ้านแท้ๆแน่นอนค่ะเพื่อนๆ มาดูกันเลย คันนี้นะไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ มันเป็นตัวแบบของ PRIUS อยู่แล้ว ที่จะเป็นได้ไฟแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ มากับตัดหมอกนะคะ ตัดหมอกคู่หน้านะ สวยงามมากๆเลย โลโก้เนี่ยมองเนี่ยดูรู้เลยว่าเป็น Hybrid เพราะว่าถ้าเป็น Hybrid นะด้านในมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โหรับกับโครเมียมแบบนี้มากๆแน่นอนจริงๆค่ะเพื่อนๆ มาไล่มาเลยดีกว่า ตัวนี้นะไปบอกนะมันน่าจะเป็นที่แบบว่าเออคันที่ Hybrid ที่ตัวแรกๆที่เข้ามาในประเทศไทยเลยดีกว่า และมันประหยัดน้ำมันมากๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อและยางกันต่อดีกว่าค่ะเพื่อนๆ คันนี้นะเป็นล้อแม็กนะคะเพื่อนๆขอบสิบห้านะคะและยางนะยังเหลือตุ้มๆอยู่เลย เพื่อนๆนะยังสามารถวิ่งได้อีกยาวๆกันไปเลยค่ะ และก็ยังมีโลโก้นะคะที่ประดับเลยว่า Hybrid ให้รู้เลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะรักโลกจริงๆค่ะคันนี้เพื่อนๆคะอันนี้กระจกมองข้างนะก็ยังมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วยฟิล์มนะคะ ฟิล์มอันนี้ก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับกิ๊บกันสาดเลยแปลว่ายังใช้ได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะคันนี้ยังใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของท้ายเริ่มต่อเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคะคันนี้นะไปว่ามันได้อารมณ์ที่แบบว่ามันดูแบบยังไงดีอะแปลกตาแล้วก็ไม่ซ้ำใครแล้วทรงนี้นะ ยังล้ำยังเทรนไปอีกนานแน่นอน มันน่าจะเป็นระบบ Hybrid เนี่ยตัวแรกๆของโตต้าเลยที่เข้ามาในประเทศไทยนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูได้เลยสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เป็นสีดำซึ่งตรงนี้ไปว่ามันทำให้มันดูแบบเออคลาสสิกแล้วมันก็รับกับทรงนี้มากๆ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเลยนะคะเพื่อนๆคันนี้ได้ไปไม่มีเอาแน่นอนค่ะ มาต่อเลยคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะตัวนี้ได้โครเมียมทั้งหมดค่ะเพื่อนๆคะโลโก้โตโยต้าโลโก้ PRIUS แล้วก็ยังมีให้ดูว่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง Hybrid ด้วย มาเดี๋ยวปุ้ยลองเปิดท้ายดูถึงความใหญ่ของมันดีกว่าว่ามันใหญ่แค่ไหนเนาะ ว้าวอือหือภายในนี่นะคะ กว้างแบบ กว้างเลยเพื่อนๆคะปุ้ยขออนุญาตนะปุ้ยนั่งเลยดีกว่า สบายๆค่ะเหลือๆเลยงาเห็นความกริบและความสวยของสภาพภายนอกแล้วใช่ไหมแปลว่าอดใจดูข้างในไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะมาตามมาเลย กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่ามันจะแบบกริบแล้วก็สวยงามแล้วก็ยังล้ำสมัยไม่ตกเทรนด์ขนาดไหนป้าไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะปุ้ยนั่งอยู่ด้านในของเจ้ารถ PRIUS Hybrid คันนี้แล้ว เพื่อนๆคะคันนี้นะได้กุญแจ Immobilizer เลย น่าจะเป็นกุญแจแรกๆเลยค่ะ ของสำหรับ Toyota นะคะที่ใช้กุญแจแบบ Push Start ปุ่ม Push Start แบบนี้มาและข้อดีของคันนี้นะคือโคตรเงียบค่ะเพื่อนๆ ไปสตาร์ทให้ดู ว้าบได้ยินเสียงกันไหมอ่ะมันสตาร์ทติดแล้วนะ เออคันนี้มันเงียบมากๆจริงๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะตัวนี้นะพวงมาลัยนะ พวกนี้เป็นแบบ multifunction นะคะพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการฉีกขาดเลยยังใหม่อยู่มากๆเลยค่ะเจ้าของเก่านี่ดูแลจริงๆค่ะเพื่อนๆวิสัยทัศน์ในการมองอะค่ะไปว่ามันโอเคมากๆเลยคอนโซลเนี่ยดูเรียบทำให้ดูหรูหราขึ้นเลย ช่องแอร์นะคะ ดูเรียงยาวนะคะทำให้รับกับหน้าจอมาแสดงผลเลย และตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงค่ะ เครื่องเสียงอันนี้นะคะเป็นแบบ ซี ดี นะคะเพื่อนๆสามารถเล่น ซี ดี ได้ แล้วก็มีปุ่ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ตามปกติของของรถ segment นี้เนาะและคันนี้นะคะยังมีระบบ เอช ยู ดี ด้วยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเวลาไปกดปุ๊บระดับความเร็วนะคะการวิ่งนะจะขึ้นมาบนหน้าจอเลย และตรงนี้นะคะวิชอบใจมากเลยเพื่อนมาดูเกียร์ดีกว่า เกียร์มันจะเล็กๆน่ารักมากๆเลย และตัวนี้นะคะมันยังมาพร้อมโหมด คุณอยากได้ความรวดเร็ว แล้วก็มีในปุ่มของ power mode ค่ะ ถ้าเราอยากแบบว่าขับแบบประหยัดน้ำมันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี eco mode ค่ะ หรือว่าในส่วนของระบบไฟฟ้าก็คือแบบระบบ อี วี นั่นเองค่ะ มาถึง สาม ระบบด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ และในส่วนของเบาะนะคะ นี่ไปพูดเลยเบาะคันนี้นะเป็นเบาะหนังนะคะเพื่อนๆ เบาะหนังนี่สีเดียวกับคอนโซลรถเลยทำให้รับกับรถมากๆ เข้ากันสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นั่งสบายมากๆด้วย รู้สึกได้เลยนะว่าเหมือนเรานั่งขับรถบนโซฟาขนาดนั้นเลย เออ เอางี้ดีกว่า ถ้าด้านหน้าว่าปุ้ยนั่งสบายแล้วปุ้ยไปดูในส่วนของด้านหลังดีกว่าว่ามันจะนั่งสบายยิ่งกว่าหรือเปล่า อ่า ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะปุ้ยอยู่ด้านหลังแล้ว ซึ่งความรู้สึกนะเนี่ยปุ้ยนั่งไขว่ห้างนะคะเหลือๆเลย สบายมาก นึกว่านั่งอยู่โซฟาที่บ้านนะเนี่ยขนาดนี้เลย เพื่อนๆคะแล้วตัวนี้นะก็ยังมีนี่ ที่วางแขน มาดูกัน ที่วางแขนนะมาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำไม่ว่าปุ้ยจะดื่มกาแฟด้านหลังแล้วมีช่องวางสบายๆเลยนะคะเพื่อนๆดูเพื่อนๆคะนี่ปุ้ยนั่งขนาดนี้แล้วนะขาเนี่ยปุ้ยเหลือๆอยู่แล้วเห็นกันอยู่เฮดรูมดีกว่า ปุ้ยร้อยหกสิบสามแล้วเพื่อนๆ เหลือๆเลย ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะสูงร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบไม่ว่าคันนี้รอดแน่นอนค่ะเพื่อนๆสภาพรถนะดูแบบนี้นะมองด้วยตาเปล่านะเอาไปเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับเจ้าตัวรถ PRIUS คันนี้นะคะเพื่อนๆคะใครๆได้ไปนะบอกเลยว่าโคตรคุ้มคุ้มจริงเพราะว่าออกห้างคันนี้เป็นล้านที่บอกล้านนะคะหลักล้านนะแล้วปุ้ยขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็ถูกเลยผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆเอางี้เดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องมาดีกว่าว่ามันยังดีแล้วก็ตัวนี้มันเป็น Hybrid ใช่ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปคุยในส่วนของห้องเครื่องแล้วพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันดีกว่าไปตามไปดูกันค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆคะปุ้ยเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วคันนี้นะปุ้ยบอกก่อนนะเนื่องจากว่ามันเป็นระบบไฟฟ้านะคะต้องให้เครื่องดับสนิทก่อนถึงเราจะเอามือเข้าไปจับหรือสัมผัสได้ไม่งั้นนะหัวใจเรานะอาจจะเต้นผิดปกติได้มาเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องอะไรตัวนี้นะเพื่อนๆนะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรเลยนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า แรงม้าเลย และสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้านะ คันนี้ก็ยังให้กำลังสูงสุดถึง แปดสิบ แรงม้าอีกด้วยค่ะเพื่อนๆ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นอาจารย์นะคะ ซึ่งดูแลรักษารถดีมากๆ เนียบสุดๆเลย และที่สำคัญนะที่ปุ้ยบอกไปนะว่าคันนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าเป็น Hybrid แล้วจะมีกังวลเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่เพราะว่าคันนี้นะปุ้ยบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมเนี่ยได้เปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปกติเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมีอายุการใช้งานนะคะสิบ ปีด้วยกัน คันนี้วิ่งไป ห้า ปีก็แปลว่ายังเหลืออีกถึง ห้า ปียาวๆกันไปเลยค่ะเพื่อนๆใช้สบายๆไม่ต้องคิดมากกันได้เลยนะคะคันนี้แล้วก็ผ่อนสุดพิเศษด้วยค่ะผ่อนเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะไปขอย้ำราคาอีกรอบนึงเลยนะคะ ออกห้างอยู่ที่ล้านกว่านะคะไปขายแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เพื่อนๆคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะจัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้สบายๆเลยค่ะสำหรับเจ้าตัว Prius คันนี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคะซื้อรถที่ปุ้ยนะคะ อุ่นใจได้แน่นอนนะคะเพราะปุ้ยตรวจสอบถึง สาม ขั้นตอนด้วยกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะคือว่าปุ้ยมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ จากบริษัท The Exclusive Motors นั่นเองค่ะเพื่อนๆที่คัดสรรรถมาให้เพื่อนๆนะคะ เป็นอย่างดีค่ะกว่าจะนำมาขายได้ แล้วพอไปเอามาแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ สอง ค่ะต่อเนื่องกันไปเลยก็มีบริษัท Green Inspection Thailand ค่ะ ที่ตรวจสอบให้เราแล้วถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดค่ะ คุณดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถที่เราได้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะคันนี้นะ Prius เนาะโตต้าใช่ไหมคะปุ้ยก็นำเข้าศูนย์โตต้าค่ะ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เพื่อนๆอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะซื้อรถที่ปุ้ยนะคะสบายใจอุ่นใจหายห่วงได้แน่นอน พร้อมกับ warranty นะ warranty หลังการขายนะคะเพื่อนๆถึง หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคะเจ้ารถ Prius คันนี้นะคะปุ้ยว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนเลยสำหรับคนที่ชอบรถแบบว่ารักโลก ประหยัดน้ำมัน ราคาเนี่ยค่ะได้รถ segment นี้เนี่ยขยายมากๆเลย แต่ราคานึกว่าอีโคคาร์งั้นเดี๋ยวปุ้ยมาสรุปไปดีกว่า ว่าเหตุผลที่ต้องซื้อ Toyota Prius คันนี้นะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลย ง่ายๆเลยข้อหนึ่งโคตรประหยัดน้ำมัน หาไม่ได้แน่นอนค่ะ ที่ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลลิตรค่ะเพื่อนๆ และอันที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะคือโคตรถูกเลยดีกว่า หาไม่ได้แน่นอนที่รถ segment นะคะเพื่อนๆจะผ่อนแค่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ อันดับสามนะคะคือว่าเจ้าของนะคะมือเดียวป้ายแดงออกห้าง แถมดูแล maintenance มาเป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะพี่ขอสรุปนะคะสามเหตุผลนะคะ ที่ต้องซื้อเจ้ารถ Toyota Prius คันนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะงั้นวันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอฝากเจ้า Toyota Prius คันนี้เอาไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก่อนจากไปนะคะ อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ